PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันที่เนื้อหาจากโมดูล 3 นะครับ คราวนี้เป็นเรื่องเทคนิคการประกอบ DNA ที่ถือว่าก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งเลย เหมือนเรากำลังดูสายการผลิตอัตโนมัติของโลก DNA เลยนะครับ เน้นที่ความเร็ว ความแม่นยำ แล้วก็การจัดการกับงานที่ซับซ้อนมากๆ ซึ่งอันนี้สำคัญมากในงานวิจัยยุคใหม่ แล้วก็ในระดับอุตสาหกรรมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช้เลย เทคนิคอย่าง Golden Gate Assembly หรือว่า CPAC ที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ถือเป็นเครื่องมือหลักเลยค่ะ ที่ทำให้วงการชีววิทยาสังเคราะห์หรือ Synthetic Biology เนี่ย เดินหน้าไปได้เร็วมากๆทำให้การสร้างวงจรพันธุกรรมที่ซับซ้อน หรือสร้างไลบรารีขนาดใหญ่ ๆ มันไม่ใช่เรื่องยากเกินไปแล้วค่ะ
น่าสนใจครับ เริ่มกันที่ Golden Gate Assembly ก่อนเลยนะครับ ที่เขาเปรียบกันว่าเป็นสายการประกอบอัตโนมัติ เพราะว่าประกอบ DNA หลาย ๆ ชิ้นได้ในหลอดเดียวเลย อันนี้มันมีกลไกพิเศษยังไงครับ
ค่ะ ความพิเศษของมันอยู่ที่เอนไซม์ตัดจำเพาะกลุ่ม Type IIS ค่ะ อย่างเช่นBSRI เอนไซม์พวกนี้มันจะฉลาดนิดนึง คือมันจำตำแหน่งเบสหนึ่งแต่ว่ามันไปตัดอีกตำแหน่งหนึ่งที่อยู่ห่างออกไป ซึ่งตรงนี้ทำให้เราสามารถออกแบบปลายเหนียวหรือ sticky ends ความยาว 4 เบสให้มันแตกต่างกันได้อย่างอิสระเลยค่ะ
อ๋อ 4 เบส
ใช่ค่ะ 4 เบส ซึ่งอันนี้คือหัวใจสำคัญเลย ทีนี้พอเราใส่ทุกอย่างลงไปในหลอดเดียวที่เรียกว่า one pot นะคะ ก็จะมีทั้งชิ้นส่วน DNA ของเรา plasmid ปลายทางหรือ vector เอนไซม์ type IIS แล้วก็เอนไซม์เชื่อม DNA หรือ ligase เอนไซม์ type IIS ก็จะเริ่มตัดชิ้นส่วนต่างๆ ให้เกิดปลายเหนียวตามที่เราออกแบบไว้ แล้วก็เฉพาะปลายเหนียวที่เข้าคู่กันเท่านั้น ที่จะถูก ligase เชื่อมต่อกันได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนมีกุญแจกับลูกกุญแจที่ตรงกันเป๊ะๆ แล้วจุดที่ทำให้มันประกอบไปข้างหน้าเรื่อยๆล่ะครับ คืออะไร
จุดเด่นมาก ๆ เลยก็คือ พอชิ้นส่วนมันถูกเชื่อมต่อกันสำเร็จแล้วเนี่ยค่ะตำแหน่งที่เอนไซม์ type IIS มันเคยจำได้ ตรงรอยต่อมันจะหายไปค่ะ
อ๋อ หายไปเลย
ใช่ค่ะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ต่อเสร็จแล้วเนี่ย ไม่ถูกตัดซ้ำอีก
อือฮึ
ปฏิกิริยามันก็เลยเหมือนดำเนินต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆ ตัดเฉพาะส่วนที่ยังไม่ต่อ แล้วก็เชื่อมเฉพาะส่วนที่เข้าคู่กัน จนกว่าจะได้สาย DNA ที่ประกอบสมบูรณ์ เทคนิคนี้เลยเหมาะมากๆกับการประกอบชิ้นส่วนเยอะๆค่ะ แบบ 5 ชิ้นขึ้นไป
ครับผม
เพราะว่าปลายเหนียว 4 เบสเนี่ย มันให้ความจำเพาะสูงมากๆค่ะ
โหฟังดูทรงพลังมากครับสำหรับงานที่ซับซ้อน แต่ถ้าเราต้องการอะไรที่ง่ายกว่านั้น เร็วกว่านั้นล่ะครับ เห็นว่ามี CPAC ที่คล้ายๆ กับการใช้เครื่อง PCR มาช่วยประกอบร่างเลย
ใช่ค่ะ CPAC หรือชื่อเต็มๆ คือ Circular Polymerase Extension Cloning อันนี้คืออาศัยหลักการของ PCR แบบเต็มๆ เลยค่ะ เราแค่เตรียมเวกเตอร์กับชิ้นส่วน DNA หรือ insert ของเราเนี่ย ให้มีส่วนปลายที่ซ้อนทับกัน หรือ overlapping ends
คล้ายๆ Gibson เลย
คล้ายๆ Gibson Assembly เลยค่ะ จากนั้นก็ผสมกับ DNA polymerase ที่มีความแม่นยำสูงๆ หน่อย แล้วก็ใส่เข้าเครื่อง PCR ไปเลย
เอาแล้วมันต่อกันยังไงครับในเครื่อง PCR
คือในเครื่อง PCR เนี่ยพอความร้อนทำให้ DNA มันแยกเป็นสายเดี่ยวใช่ไหมคะ ส่วนปลายที่มันซ้อนทับกันของเวกเตอร์กับ insert อะค่ะ มันจะมาจับคู่กัน ทีนี้ polymerase มันก็จะเห็นปลายสายเดี่ยวของชิ้นหนึ่งเนี่ย เป็นเหมือน primer แล้วก็เห็นอีกชิ้นหนึ่งเป็น template แล้วมันก็ต่อสาย DNA ให้ยาวออกไปเรื่อยๆ ค่ะ
อ๋อ ใช้ปลายของอีกอันเป็นตัวเริ่มนั่นเอง
ใช่ค่ะ ต่อไปเรื่อยๆ จนมันครบรอบวงก็จะได้เป็นพลาสมิดวงกลม แต่ว่ามันอาจจะมีรอยแผลเล็กๆ หรือ nick อยู่นิดหน่อยนะคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเซลล์แบคทีเรียเนี่ยมันจะซ่อมแซมให้เราเองหลังจากที่เรานำพลาสมิดเข้าเซลล์หรือ transformation ค่ะ
โห ง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมาดีจังเลยครับ ไม่ต้องใช้ ligase ด้วย แถมยังไร้รอยต่อเหมือน Gibson อีก แสดงว่าข้อดีหลักๆ ก็คือความง่ายความเร็ว แล้วก็น่าจะประหยัดต้นทุนด้วยสิครับ เพราะใช้แค่โพลิเมอเรสที่ปกติก็มีกันอยู่แล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ ง่ายเร็วแล้วก็ประหยัดกว่าค่ะ
Gate CPAC หรือแม้แต่ Gibson ที่เคยคุยกันไป จะเลือกใช้อันไหนให้เหมาะกับงานที่สุดล่ะครับ มีหลักการเลือกยังไงบ้างครับ
การเลือกก็ต้องดูโจทย์เป็นหลักเลยค่ะ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างจากเคสจริง ๆ ในอุตสาหกรรมนะคะ สมมุติว่าเรากำลังสร้าง pathway ใหม่ที่ซับซ้อนมากๆเลย ต้องการประกอบยีนสัก 6-7 ตัวเข้าด้วยกัน เพื่อจะผลิตสารอะไรบางอย่างที่มีมูลค่าสูง แล้วก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงหรือสร้าง library ทดลองต่อในอนาคตอีก แบบนี้ Golden Gate จะตอบโจทย์ได้ดีมากค่ะ เพราะมันรองรับหลายชิ้นส่วน แล้วการออกแบบให้เป็นโมดูลไว้แต่แรกเนี่ยมันทำให้ปรับเปลี่ยนได้ง่าย
อืเหมาะกับงานใหญ่งานพัฒนาต่อยอด
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดงานของเราคือการเอายีนที่ใหญ่มากๆเลย อย่างยีนสร้างแอนติบอดีขนาดสัก15,000 เบส มาต่อเข้ากับเวกเตอร์ ซึ่งมันมีแค่ 2 ชิ้นใหญ่ ๆ มาต่อกัน แบบนี้ Gibson Assembly อาจจะเหมาะสมกว่า เพราะมันเก่งเรื่องการจัดการกับชิ้นส่วนขนาดใหญ่ค่ะ
อ๋อ ขนาดก็มีผล
มีผลค่ะ ส่วนงานง่าย ๆ ที่ทำซ้ำๆ ต้องการความเร็ว ต้องการประหยัด อย่างเช่นโคลนนิ่งยีน marker เล็ก ๆสำหรับ QC ประจำวัน CPEC ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมันง่ายเร็วแล้วก็ต้นทุนต่ำ
ครับผม
หรือจริง ๆ แล้วนะคะ แม้แต่เทคนิคดั้งเดิมเลยอย่างการใช้เอนไซม์ตัดจำเพาะธรรมดาธรรมดา แล้วก็เชื่อมต่อด้วย ligase หรือว่า restriction ligation เนี่ย ก็ยังใช้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีตำแหน่งตัดที่เหมาะสมอยู่แล้ว แล้วก็ต้องการประหยัดที่สุดจริง ๆ
เข้าใจเลยครับ เหมือนเรามีกล่องเครื่องมือ ต้องเลือกใช้ให้ถูกกับงานจริง ๆ ดูทั้งความซับซ้อน ขนาดจำนวนชิ้นส่วน แล้วก็งบประมาณด้วย แล้วพอเราประกอบ DNA เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือการตรวจสอบให้แน่ใจใช่ไหมครับ ว่าเราได้ของที่ต้องการจริง ๆ ไม่ใช่ประกอบผิดไป
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การควบคุมคุณภาพหรือ QC เนี่ยสำคัญมากๆมากเหมือนคำที่เขาว่ากันว่า garbage in garbage out นะคะ ถ้าชิ้นส่วนตั้งต้นเราไม่ดี หรือว่าเราประกอบผิดพลาดไปเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันก็เชื่อถือไม่ได้ จริงๆ ต้องเริ่มตั้งแต่ตรวจสอบชิ้นส่วนตั้งต้นเลยด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้พอประกอบเสร็จนำเข้าเซลล์แล้ว เทคนิคแรก ๆ ที่นิยมใช้เพื่อคัดกรองเร็วๆเลยก็คือ Colony PCR ค่ะ
Colony PCR
ใช่ค่ะ เราจะสุ่มเอาโคโลนีแบคทีเรียมาทำ PCR แบบเร็วๆเลย เพื่อจะดูว่ามีชิ้นส่วน DNA ที่เราต้องการเนี่ยแทรกเข้าไปในพลาสมิดหรือเปล่า โดยดูจากขนาดของแถบ DNA บนเจลเอาค่ะ ถ้าขนาดมันตรงกับที่เราคาดไว้ ก็มีแนวโน้มว่าน่าจะสำเร็จ
อ๋อ ดูแค่ขนาดเบื้องต้นก่อน
ใช่ค่ะสำหรับการคัดกรองเบื้องต้นก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยค่ะ แต่ว่าถ้าต้องการความมั่นใจแบบ100%โดยเฉพาะงานวิจัยที่ต้องการความแม่นยำสูงมากๆ หรือว่าในภาคอุตสาหกรรมเนี่ย การยืนยันขั้นสุดท้ายสุดท้ายจริง ๆ คือต้องสกัดพลาสมิดจากโคโลนีที่ดูดีจากโคโลนี PCR เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ส่งไปหาลำดับเบสหรือ DNA sequencing
อือหืออันนี้คือชัวร์สุด
ชัวร์สุดค่ะ อันนี้จะบอกได้ชัดเจนเลยว่าลำดับเบสที่เราได้มาเนี่ยมันถูกต้องตามที่เราออกแบบไว้ทุกตัวอักษรเลยหรือเปล่า
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วเทคนิคประกอบ DNA ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็น Golden Gate หรือ CPAC รวมไปถึงเทคนิคอื่น ๆ ด้วย ก็เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ นะครับ ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สร้าง DNA ที่ซับซ้อนขึ้นได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นการปลดล็อกศักยภาพใหม่ ๆ ในงานด้านชีววิทยาสังเคราะห์จริง ๆ การเลือกใช้ก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของงานแต่ละอย่างไป
ใช่เลยค่ะ แล้วพอมองไปข้างหน้าเนี่ย การที่เราสามารถสร้างแล้วก็ประกอบ DNA ได้แม่นยำขึ้น เป็นระบบอัตโนมัติมากขึ้น แล้วก็เข้าถึงง่ายขึ้นเรื่อยๆ แบบเนี้ยมันก็น่าชวนคิดต่อนะคะว่า ศักยภาพในการออกแบบระบบชีวภาพที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันจะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นความท้าทายเชิงจริยธรรมอะไรบ้างในอนาคตที่เราอาจจะต้องเตรียมตัวรับมือกันค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริงๆอะครับ